เงินค่าอะไรคะ
คุณบุตรบอกว่าเป็นค่าโอทีที่ท่านประธานให้ฉันค่ะ
ค่าโอที
ใช่ค่ะ คุณบุตรบอกว่าท่านประธานเพิ่มค่าโอทีให้ฉันค่ะ
เพิ่มค่าโอที ฉันจำไม่ได้เลยค่ะ ว่าเคยสั่งไปแบบนั้น แล้วคุณได้มาเท่าไหร่คะ
20,000ค่ะ แต่ถ้าท่านประธานไม่ได้ให้ฉัน ฉันคืนก็ได้นะคะ
ฉันไม่ได้จะว่าอะไรคุณหรอกนะคะ ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมคุณบุตรถึงให้ค่าโอทีคุณมากขนาดนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าฉันเคยไปขอเบิกเงินล่วงหน้าไว้ค่ะ พ่อแม่ของฉันป่วยหนัก ต้องเข้าโรงพยาบาล บางทีคุณบุตรอาจหาทางช่วยฉันก็ได้มั้งคะ แต่ท่านประธานอย่าว่าคุณบุตรเลยนะคะ
แม่ของคุณป่วยอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้น คุณเก็บเงินก้อนนี้ไว้นะคะ ถือซะว่าเป็นโบนัสพิเศษ ส่วนเรื่องคุณบุตรเดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
ท่านประธานจะไม่เอาเรื่องคุณบุตรใช่ไหมคะ คือฉันไม่อยากให้คุณบุตรเดือดร้อนเพราะฉันนะคะ
ฉันไม่ทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลแล้วค่ะ ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมคุณบุตรถึงทำแบบนี้